ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวมาดูชมอันนี้เป็นไม้ที่ ทำมาเป็นปีแล้วเนี่ย อันนี้จะเรียกว่าแดง สวรรค์ชั้น7นะครับผม ดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะแดงสวรรค์ชั้น7ตอนนี้กิ่งโอเคสมบูรณ์ดีนะตัวนี้ เล็กนะ อันนี้เพิ่งให้น้ำเมื่อวานไม่ได้ให้น้ำเบานะปล่อยทิ้งเลยตัวนี้เล็ก อันนี้จะเป็นม่วงตัวหนึ่งนะม่วงตัวนี้ก็จะสวยอยู่นะ อันนี้เป็นไม้มาต่างประเทศนะที่ผมเอามาเสียบ แต่แพงเพราะว่ากระสงนี่แหละเพราะไม้เป็นลำต้นสูง สามต้นนี้300นะ เผื่อจะเอาไปเลี้ยง เล็กต้นนี้ต้นเดียวนะเล็กเพราะอันนี้ไม้มันไม่ได้ ดูแลเอา ม่วงตัวนี้ก็สวยนะไม่ใช่ขี้เหร่นะก็300นะเผื่อชอบนะ เอามันนำทำให้ดู อันนี้จะเป็นชั้นเดียวนะของทางอเมริกานะอันนี้เป็นชั้นเดียวของยูเคสารนี่แหละ อเมริกายูเคสารอันนี้เสียบผู้สูงเอาไว้ให้เลย ต้นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นไม้ที่กิ่งจะไม่ครบนะอันนี้เป็นเอกมงคลนะอันนี้ก็เอกมงคล ก็จะแตกกิ่งเองข้างบนเพราะเสียบแล้วมันออกมากิ่งเดียว ไม่ได้ดูแลเอาเขาก็มาให้กิ่งเดียวก็แตกยอดใหม่ข้างบนอยู่แล้วแตกฟอร์มข้างบนอยู่แล้ว สูงๆเลยเผื่อชอบก็ สี่ต้นนี้ไป550 บาทนะ สี่ต้นนี้รวมส่งทุกอย่าง ก็ค่าส่งยังไงก็กินเป็นหลักร้อยอยู่แล้วเพราะไม้ไม่ใช่ว่าจะหนักนะเพราะ จะแพงเพราะใช้กล่องที่ยาวแล้วค่าส่งก็สูงตามมาด้วยอยู่ที่550 บาทนะสี่ต้นนี้ มีสองสีนะชั้นเดียวทั้งคู่นะเอกมงคลกับ อเมริกันยูเคสามนะ อันนี้ มันน่าจะเป็นอันนี้เพชรนวังนะ มาดูแล้วมาดูกิ่งกันให้กิ่งให้ฟอร์มแล้วเป็นเพชรนวังนะ ก็เผื่อจะเพชรนวังล้วนอย่างนี้ลองไปเลี้ยงดูนะเอาไปเลี้ยงดูก็ ไป340 บาทเนาะเผื่อท่านไหนลองจะเอาไปเลี้ยงดู340 บาทนะ ก็สองตัวนี่แหละเผื่อชอบเผื่อลองเลี้ยงดูกัน ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมก็เดี๋ยวตอนเย็นมาพบกันใหม่เผื่อมีอะไรดูให้ดูนะอันนี้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ดูแลไม้ก็ไม่ค่อยงาม ครับผมก็ขอบคุณสวัสดีครับ